สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แจ้งให้พี่น้องทุกท่านทราบด่วนครับ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนครับ โปรดระวังสิ่งนี้ครับ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด อย่าถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด และบอกรหัสผ่านหกหลักที่ใช้สิทธิ์บัตรคนจนให้ใครนะครับ เพราะถ้าท่านถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด และบอกรหัสผ่านหกหลักสำหรับใช้สิทธิ์บัตรคนจนให้ให้คนอื่น คนอื่นอาจนำข้อมูลนี้ไปสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจนท่านได้นะครับ ถ้าทำท่านมีโอกาสโดนสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจน เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายพื้นที่นะครับ ก็มีข่าวทางสื่อออกมาว่า มีรถเร่เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดมาพร้อมกับบอกรหัสผ่านหกหลัก มาแลกสินค้าไปใช้ แลกไข่แลกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ น้ำมันพืช น้ำปลาอะไรทำนองนี้ครับ แลกฟรีๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเขาต้องการรูป โดยเขาต้องการถ่ายถ่ายเอารูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของท่าน และให้ท่านบอกรหัสผ่านหกหลักในการใช้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ทีนี้ใครทำแบบนี้เขาก็ให้สินค้าท่านไปใช้ฟรีๆนะครับ อันนี้ก็มีมีมาหลายพื้นที่แล้วไปทำแบบนี้ มีมีรถเล่เขาไปทำแบบนี้ ก็มีหลายคนได้สินค้าไปใช้ฟรีนะครับ แต่นี่แหละครับเตือนท่าน ท่านอย่าทำแบบนี้นะครับ อย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนให้เขาแล้วบอกรหัสผ่านหกหลักให้เขา เพราะถ้าท่านทำให้เขา ท่านมีโอกาสโดนสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจน เพราะว่ามีปัญหามาแล้วก็คือคนที่ไปทำคนที่ถ่ายรูปบัตรประชาชน และบอกรหัสผ่านหกหลัก และไปแลกสินค้ามาใช้นี้นะครับ ได้ใช้ฟรีนะครับ เดือนต่อมา พอเราเอาบัตรคนจนเนี่ยไปใช้กับร้านค้า ปรากฏว่าร้านค้าแจ้งเราว่า วงเงินซื้อสินค้าที่เราจะใช้นั้นหมดไปแล้ว อ้าวมันทำไมจึงหมด ก็หมดนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสิครับ เพราะว่าเราเคยถ่ายรูปบัตรประชาชนให้กับคนอื่นไป และบอกรหัสผ่านไป คนคนนั้นเขาเอาสิทธิ์นี้ไปใช้ก่อนเรา ก็เรียกง่ายๆว่าโดนสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรก่อนไปแล้ว พอเราใช้สิทธิ์ร้านค้าที่บอก ร้านค้าก็เขาตรวจสอบดูแล้วร้านค้าบอกว่าวงเงินไม่เหลือในบัตร นั่นหมายความว่าโดนสวมสิทธิ์ใช้บัตรก่อนใช้สิทธิ์ในบัตรไปก่อนนะครับ เพราะนั้นก็จึงจึงแจ้งเตือนว่าอย่าทำแบบนี้ ก็คืออย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้กับใคร และบอกรหัสผ่านหกหลักให้กับใคร เพราะถ้าบอกเขาจะเอาไปสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในบัตรของท่านก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้ท่านก็เสียผลประโยชน์ไปนะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ